ครับ หลากหลายตัวเลขหลากหลายราคา คุยกันจำกันทวนกันนะครับ
แอ๊ดเทวดาบั้งที่ 2 นะครับ เพิ่นบ่เอาดอกไม้ออก
มาแล้ว มาแล้ว 80 20 80 20
ครับ 80 20 ครับ ตัวเลขของช่างนะครับ ให้เวลาพี่น้องจัก 20 วิเด้อนะครับ บักหล่าจะจุดบั้งไฟน้อยลูก บักหล่าจะจุดลูก บั้งไฟน้อยจะจุด คนมันหลาย ครับ 80 20 นะครับ กับตัวเลขช่าง
เอาเด้อ เดี๋ยวให้เพิ่นออกเงินกัน
ครับผม
ออกเงินมันหลาย
ครับ ทั้งพี่น้องกะคุยกันนะครับ ตัวเลขที่พี่น้องคุยกันก่อนหน้านั้นทวนกันนำนะครับ ทวนกันนำ
ทุกจุดทุกหม่องทุกบ่อนปลอดภัย เชิญครับพี่
ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอให้ทีมงานแอ๊ดเทวดาจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปลูกไป ดันไปลูก ดันไป
โอ้ ไปได้นะครับ
ล่างฟ้า ครับ การเดินทางดีเยี่ยมครับ 35 ล่างฟ้า 40 ล่างฟ้า 45 ตีลังกา เอ๊ะ ครับ เผาหนาๆ นะครับ
เอาหนาเด้อ บั้งก่อนเด้อ จับตก
เผาแล้วเบา เผาต่อไป
เอาออกท้ายบั้ง กลางบั้ง แล้วก็หัวบั้งเลยนะครับ หางดี เบื้องต้นนะครับ
กับเลขสูงเบิ่งกันยาวๆ ครับ หนังชีวิตนะครับ เบิ่งกันโดนๆ เบิ่งกันยาวๆ เบบได้เบาได้ เบาได้ขวางดี หมุนตีวงแคบแค่
ย่านมองเดียวนี่แหละพี่
เบิ่งนาฬิกาเราเจ้า
มันวนอยู่แต่ละนัดแต่ละยกล้นทราย เบิ่งนาฬิกาก่อนบ่
เดี๋ยวลงมา
ครับจ้องไปนะครับเบิ่งยากๆนะครับ ครับยังเบิ่งยากๆอยู่เด้อนะครับยังบ่ฮู้ว่าทางไหนวนครับ
เบิ่งกันไปเบิ่งกันไป
ครับเบิ่งได้จ้องได้ในจังหวะเลื่อมนะครับยังบ่เต็มเล่าเต็มหางนะครับ
มันเป็นป่าเป็นพื้นเดี๋ยวมีจุดขาวรองรับอยู่ดอกพี่น้องเดี๋ยว ต่ำลงมาก็ได้เห็นนะครับ ลุ้นกันไปลุ้นกันไป
เบิ่งกันไปลุ้นกันไป
เวลาในขณะนี้200ผ่านไป
กับในฝ่าน้ำเงินพื้นเดียวนะครับ
นะครับบังต่อไปว่างสันติสุขนะครับ
ครับตัวนี้มันเป็น บั้งไฟบ่อคอยขวางบันไดนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าทางไหนวนกำลังจ้องอยู่นะครับ ครับพอดีคือมันวนทีๆนะครับ ตอนนี้ ครับอยู่ในฝ่าน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวมากระทบจุดใดจุดหนึ่งจังเบิ่งนำกันนะครับ เราเรื่องบินสูงบินสูงพักบางนี้นะครับ ครับเริ่มเต็มเล่าเต็มหางแล้วนะครับ ครับบางจังหวะนี่เป็นลักษณะหัววนอยู่แต่ว่าการวนวนบ่ใครเต็มรอบเด้อนะครับ ครับการวนวนบ่ใครเต็มรอบ ครับจังหวะที่งัดเอาหางขึ้นนี่ไปบ่ใครเต็มรอบนะครับ เวลาเท่าไหร่ไพ่ดำ
270ผ่านไป
ครับให้ความสนใจนำนะครับ ให้ความสนใจนำ ครับเดี๋ยวมันจะมีลายขาวบางๆหน่อยๆครับหางมันจะเบียดทั้งด้านซ้ายนะครับ ถ้าเป็นบั้งไฟพลิกบั้งไฟวนแต่การวนบ่ค่อยเต็มรอบนะครับ การวนบ่ค่อยเต็มรอบ ครับต้องพลิกต้องวนให้ได้ตลอดนะครับ ครับจุดขาวจุดน้อยๆนะครับ
300ผ่านไป
เต็มเล่าเต็มหางดีแล้วนะครับให้ความสนใจเด้อพี่น้องเด้อ ให้ความสนใจนะครับ เพราะว่าลักษณะการพลิกการวนนี่บ่ค่อยเต็มรอบนะครับ ถือว่าประคองโตดีครับแต่ว่าพอดีก็คือมันวนรอบจัดได้ดีนะครับ ครับ
20ผ่านไป
ครับมันพลิกเร็วนะครับ
เบาไว้เบาไว้เบาไว้อีลาหากินหา
ครับขออีกร้อยก็เป็นตังแล้ว เบิ่งกันไป
สู้ไว้ลาสู้ไว้สู้ไว้
ครับวนไปเรื่อยๆ คอยพลิกคอยวน ขยันปั้นขยันวน40ผ่านไป
นะครับฟังนะครับ
ครับขยันพลิกขยันวนดีครับอย่าหยุดวนนะครับต้องวนให้ได้ตลอดนะครับ
อย่าหยุดวนกันแล้ว
ครับเบิ่งกันไปลุ้นกันไป ให้ความสนใจนำพี่น้องจ้องไปมันจะมีบาดเรือไม่เห็นนะครับ ครับมันจะมีก้อนขาวน้อยๆมันสิมีก้อนขาวน้อยๆนะครับ เบิ่งกันไป
70ผ่านไป
ถ้าอยู่ในสภาพนี้บอกพี่บอกน้องว่าหวานเจี๊ยบนะครับ ครับถ้าอยู่ในสภาพนี้
เบาดีเบาดี
ครับเบิ่งกันไปก่อนนะครับเบิ่งกันไปก่อนเพราะว่าก็เพื่อล่ำมันเพื่อมันมีแนวเป็นนะ
ย่านอย่างเดียวเดียวนี่
ครับ ให้มันปลอดภัยก่อนเสียบาท ให้มันปลอดภัยก่อนฟังน้ำก้นก็ได้400ผ่านไป
ปลายไม้นะครับ
ยามเจ้าหันหัวพายสีหมายลงโพงเตา เจ้าอย่ารีบฟังเป่าดาวย้อยจังคอยลง ให้เจ้าลงซาซาอย่าลงป่าขาดองอย่าไปตกสวนมอนเพิ่นสิเสียดอกแล้วมอน430ผ่านไป
430ผ่านไปแล้ว
พี่น้องก็อยู่วังทั้งกะทิอยู่นะครับเลยเหลียวไปเรื่องปลายไผ่ขึ้นไปสูงๆนะครับ ครับปลายไผ่ขึ้นไปสูงๆเลยนะครับ ครับมาจังหวะนี้เริ่มมันสีฟ้าลงเรื่อยๆนะครับ พอดีก็คือมันขึ้นไปรอบจับนะครับเริ่มต้นนะครับเป็นภาษี ที่เปลี่ยนสีนะครับ
เบาแห้งมึงนี่
คอยเคลื่อนคอยวน ครับ45ผ่านแล้วนะครับ
445ผ่านไปแล้ว
ครับผม โอ้แน่นอนนะครับ สุดยอด
เดี๋ยวรอ
เห็นปะ
เดี๋ยวรอเวลานะครับ
ครับ เดี๋ยว
ยังบ่ได้
บวกเลขผิดเด้อ ว่างั้นเด้อ ครับ ยังทำเวลานะครับ
เดี๋ยวรอเวลา
ตามลงมา เติงสักครู่ครับ บวกเลขก่อน
เดี๋ยวบวกเลขก่อนนะครับ
490
490 490 นะครับ แอ๊ดเทวดา 490 นะครับ 490
โอ้ย จนบวกเลขบ่ถืก
โอ้ย ชนะ จ.เจริญสุขไปอีกนะครับ บั้งไฟขึ้น
ถืกอยู่ได้รับ 8 นาทีกับ 10 วินี่
นะครับ 490